อืม
เอาละครับวันนี้ทำอะไรครับ แป้งเหล้าโทนะครับ อันนี้
แป้งสาโท
แป้งสาโทก็
เขย่าแป้งให้มันละเอียดก่อน
สามสามก้อนเฮ็ดได้หม้อหนึ่ง
สามเม็ด สามเม็ด
หม้อหนึ่งนี่มันขนาดไหน
อืม
เนี่ยเข่าหลายโพดบ่นี่ ก็
หมดหลาย
หม้อหนึ่งมันขนาดซ้ำใดหม้อหนึ่งเขา
ได้ไหเนี่ย
ไหหน่อยนะน่ะ
ไหใหญ่พุ่นน่ะ
ไหใหญ่
อืม
อันนี้จะเอาใส่นี่เห็นบ่นี่ใส่ถังสีเห็นบ่นี่
ใช้ถังสี
อุปกรณ์มีซ้ำนี่เตะ
แค่นี้
ก็มีแป้งนะครับ แล้วก็มีข้าวเหนียว ที่ นึ่งนึ่งสุกแล้วก็ทิ้งให้เย็นนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำ น้ำเปล่านะครับ น้ำน้ำจากธรรมชาตินะครับ น้ำฝนนั่นเอง <laughs> น้ำเปล่า
อืมเออ
เห็นไหมชื่อเท่อะ
เออคือดูแต่น้ำเปล่ามัน
น้ำเปล่าหรือน้ำเปล่า <laughs> อ่ะ นี่ก็
บดให้ละเอียดแล้วนะครับ
ละเอียดแล้วนะครับ
อืมเดี๋ยวจะผสมแล้วนะครับ
เห็นไหม เองไหน
อืม
อ๋อ
ต้องเอาข้าว
เอาข้าวใส่
ใส่ก่อน
น้ำนี่ขันหนึ่งตินี่
เออ
ป้อบ่ล่ะ
ให้มันละลาย กับข้าว
อ๋อใส่น้ำไปเป็นน้ำฝนนะครับทีนี้แล้วก็เอาข้าว
เออ เออเอาข้าวใส่
เอาข้าวใส่นะครับ
เออ
อันนี้ กี่มื้อกี่วันได้กินครับ กี่วันกินได้
เออไม่เกินสี่วัน
แล้วก็เอาแป้งสี่วัน
แป้งโรย
แป้งโรยเข้าไป
โรยแล้วก็ไป เออ
แล้วก็ทิ้งไว้สี่วันมันก็จะมีเห็ดเกิดนะครับ <laughs> ว่าแมันเห็ดแป้งเห็ด
ขยำก่อน ขยำ
ขยำขยำที่นี่
อืมให้
คลุกเคล้าให้แป้งเหล้ามันเข้ากัน
ละลาย อืม แป้งมันละลาย
อ๋อ
อืมกับข้าว
นะครับ
เออ ก็ใส่ทีเดียว
มันจะขยำยาก
มันข เขย่ายาก
ขยำยาก
อืมอยู่ข้างล่าง
เออ
ไม่ติด
ไม่ติด
อืม
ทำให้ข้าวมันแตก
มันแตกละลาย
อ่า
อืม
โอเคแล้วก็เอาข้าวใส่อีก
นี่ ข้าวใส่อีก
อ๋อ ขั้นตอนมีอะไรอีกไหมครับเนี่ยนอกจากทำแค่เนี้ย
เออเอาข้าวใส่อีก
เอาน้ำ น้ำมันจะข้าวชุดนี้มันจะไม่
เออ เอาน้ำละลายอีกเหมือนเดิม
อ๋อ อ๋อน้ำน้ำละลายเป็นน้ำฝนนะครับ
อืม
ตักมาใส่ นี่
ลายข้าวเหนียว
ละลายข้าวเหนียวนะครับ
ละลาย
แล้วก็ย่องต่อไม่ใส่แป้งนะครับรอบนี้
เออ ใส่ เหมือนเดิม ยังไม่ได้ใส่
ใส่ยังบ้านใส่ได้มั้ง
ท่านใส่
เจ๊
ตีเข้ากันมันเป็นก้อน
ตีเขาเออแล้วก็เอาแป้งใส่
แป้งละลาย อืม
เออเฮ็ดบ่ยากนี่แหละเนาะเนาะ ทำดีหนึ่งติฮะ
แค่นี้แหละเออ
เออ
นี่
แป้งเหล้าสามก้อนก็มีคนมาเดินขายนะครับ สามก้อนห้าสิบบาททำได้หม้อหนึ่ง หม้อหนึ่งก็ประมาณนี้แหละครับถังสีนี่แหละ ข้าวเราก็แช่ไว้ หนึ่งกระคุ <laughs> ไม่รู้ว่ากี่กิโล เป็นหนึ่งกระคุนะครับ อ่า
อืม
ทำกินเองก็ได้นะครับ
บานี้
แล้วก็เอาข้าว
ก็เอา มาใส่อีก
บาทนี่เอาข้าวใส่อีก
อืม
อ่า
ใส่ให้หมด
ใส่ให้หมด ข้าวนี้ต้องเป็นข้าวเก่านะครับเนี่ยข้าวเก่าเอาลงจากเล้านะครับราคาไม่ดีก็เอาไว้เนี่ยเอาไว้ละ ก็ ข้าวเก่าราคาไม่ดีนะครับแล้วก็ก็เป็น มันสีไม่สวยแล้วรสชาติมันก็ไม่เหมือนข้าวใหม่นะครับก็เราก็มาทำมันอันข้าวเก่าดีก็ข้าวใหม่ยังไงบ้าง
อืม อ๋อ
เขาคือบ่เอาข้าวใหม่
ข้าวเก่ามันมันแข็ง
ข้าวเก่ามันแข็ง
เออ
ข้อดีของมันน่ะ
เขาต้องเอาข้าวเก่า ถ้าธรรมดาเขา เอา
เขา
ให้ลงสีหน่อยสีพุ่น
ข้าวใหม่มันสิบ่หวานดีหรือบ่หอมดีหรือ
มันแหลว
แล้วแล้วมันบ่เป็นติ
เป็นอยู่แต่มันมัน
บ่แซ่บบ่
บ่แซ่บมันแหลว
เคยเฮ็ดอยู่แม่นบ่
เฮ็ด
ข้าวข้าวใหม่มาเฮ็ดน่ะ
บ่ดี
บ่ดี ข้าวเก่าดีกว่า
อืม
นะครับ
ถ้า
ของเก่าก็ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับของเก่าก็มีประโยชน์นะอ่า
เขา เขาสีนี่ว่าให้มันเป็นจั่งซี้น่ะเป็นข้าว
บ่ให้มันขาวขาวแม่นบ่
ว่าให้มันให้มันเป็นอัน มีเม็ดข้าวเปียกนำพู้น
อ๋อบ่ตีแตกหลาย
เออบ่ตีแตก
แล้วก็บ่ขัดขาวนำแม่นบ่
บ่ขัดขาว
อืม
อืม มันอย่างดี
เอ๊ะมันแฮ่งสิหวานสิหอมไปอีกเนาะ
เออ
แบบ
รสชาติ
ข้าวกล้องประมาณนี้ติ
เป็นข้าวกล้อง
เออ คือจั่ง
ทำอะไรอ่ะ
คือสมัยแต่กี้ก็เป็นข้าว ที่เรา
เออ
ไปไปตำแม่นบ่แล้วก็มาฝัด
ถ้าไปตำนี่ก็ตำ
ครูทำอะไรเหรอ
เออ
ทำเหล้า
ทำขนม
เออทำขนมให้อิงกินแหละ
อืม
ปู่จะหมักข้าว
ทำขนม
อ่า
เออ
นี่ก็
เออใกล้จะจบแล้วนะ
ใกล้จบแล้ว
อืม
ข้าวก็เอา นะครับไม่หมดก็ ก็ติดบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไร แล้วก็เอา โรยอีกสุดท้าย
เออแป้งโรยหน้า
เอาน้ำน้ำราดหน่อยไหมเสียดาย
อืม ราดอยู่
เออ เสียดายมันติดถ้วย
ของของดี
ยิงกินไหม เออเดี๋ยวหวานหวานเจี๊ยบเลยอร่อยกว่าอิชิตันโออิชิอีก
เหรอ
เนี่ย
อืม
เดี๋ยวรอชิมเลยอีกสามวัน
เออเขาว่าผิดหรอก
ว่าปิดดอก
สมัยนี้
เฮ็ดกินซื้อๆไม่ได้เฮ็ดขาย <laughs> จับโลด ผมว่าหนีหรอก <laughs> หนีว่าได้
เออ
อันนี้ก็
กดด้วยให้มันแน่น
กดให้แน่น
อืม
แล้วทำไงต่อครับทีนี้
เออ
เอาฝามาปิด
ฝามาปิด
แล้วก็ตั้งไว้สามวันมาดู
นั่งไว้สามวันมากินเลย
โอ้เสร็จแล้วนะ
อืม
วิธีทำ
มันไม่ยาก
สาโทนะครับสาโท เอาน้ำใส่ น้ำนี่เขาว่าเขาใส่ให้มันถ่วมขึ้นมาเด้อ
บ่ บ่ท่านแม่นผ้าน้ำเดี๋ยวนี้เป็นน้ำอัวซื่อ
น้ำอ้ว
ๆน้ำหมักน้ำหวานมัน
เออ อีกสามวันกินน้ำหวานมัน
สามวัน
สามวันเจอกันล้างออกแน่นั่นยกมือเออ
สามวันกินได้
ล้างมือใส่
เออล้างขี้ไคลมือ
<laughs> โอ้ยบ่กล้ากินนะเนาะไปเนาะพี่น้องอ่ะ เออเอออย่าขากขากใส่ขากใส่มาเลยเด่น
คากเสลดใส่ด้วย คากเสลดใส่ด้วย
โอ้จะมาเขย่ารถอะไรเฮ็ดอย่างนี้ฮะ เอ้ยอยู่เฉยๆสิ บอกไม่รู้เรื่องอีกต่างหากเตะเล็กหน่อยเป็นอย่างมั้งฮะ โอเคนะครับก็เรียบร้อย
เรียบร้อย
เอาฝาบนมาปิดเด้อเอาเอางุ้มไว้ซื้อก็ได้เด้อ
บ่มีบ่ทันมีฝา
ไปหาฝามาปิด
เออ
โอเคนะครับเป็นการจบพิธีนะครับ
จากฝาไว้แต่ใส่บุ
อ่าเดี๋ยวอีกสามวันมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม <laughs> โอเคนะครับ
ยี่ใส่บุ สามวันเป็นสาโท